กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเจ้าพารวยอ๋ออันนี้รวยทรัพย์ อันนี้รวยทรัพย์ <laughs> มีหลายตัวจำไม่ได้ ตัวนี้รวยทรัพย์นะคะ นี่คือพารวย พารวยนี่จะเป็นพระเอกของคอกเลยนะคะ เพราะเขาจะตัวใหญ่มาก เป็นวัวขุนตัวแรก ตัวใหญ่มากนะคะ เธอจะสูงหล่อมากนะคะ อ่าส่วนตัวนี้จะเป็นสาวหนึ่งสาวนะคะหนึ่งเดียวของของคอกของฟาร์มฬิเอฟาร์มนะคะ หนึ่งสาวอ่าผสมไปแล้วไม่รู้จะติดหรือเปล่า วันนั้นวันที่ยี่สิบเอ็ดจะได้รู้กันว่าเธอจะติดไหม จะเอาเป็นแม่พันธุ์นะคะ แม่พันธุ์สำหรับไว้ขุน ฮะ ฮะ อ่าอ่าไปเลย ฝั่งนั้นก็จะเป็นคอกเป็ดคอกไก่นะคะ ของเราจะทำเป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียง พอเพียงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ลงทุนก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะคะ อ่า ส่วนตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเจ้าทองคำได้มาใหม่ตอนได้มาใหม่ เธอจะผอมมาก ผอมมากๆ ตอนนี้อ้วนละ พร้อมที่จะขุนแล้ว แจ้งขุนไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะได้ขุนหรือเปล่านะคะ ถ้าได้ขุนก็ เดือนนี้แหละนะคะ ประมาณวันที่สิบแปดสิบเก้า ก็จะมาขุน ถ้าได้ขุนก็จะกลายเป็นขุนไปแล้วสามตัว ตอนนี้ขุนไปสองตัว อ่ามาดูบั้นท้ายของ หนุ่มๆกันหน่อย นะคะ ตอนนี้สองหนุ่มนี่คือขุนแล้ว